ชาบูเสียบไม้ละ 10 บาท แจ่วฮ้อนก็ไม้ละ 10 บาทจ้ะพี่น้อง ซื้อตรงนี้เพิ่นลวกให้พร้อม พี่น้องจ๋า อยู่ตลาดราตรีเนาะจ้า โซนทางป้อมตำรวจพี้เด้อจ้าพี่น้องจ๋า ยามมื้อแลงไปโลด เด็กน้อยก็สรรหาอยากซื้อเด้พี่น้อง ลูกข้อยก็แอ่วอยากกิน ข้อยก็เลาะหาให้เนาะค่ะเนาะ ไม้ละ 10 บาท เลือกเอา แล้วเพิ่นก็ลวกให้เนาะจ้ะพี่น้อง อยากแบบปิ้งก็มีนะคะ แบบลวกก็มี เพิ่นสิกินแบบหม่าล่า ไม่ใช่ ชาบูนะคะพี่น้อง ชาบูนะคะพี่น้องจ๋า ข้อยก็บ่จักเนาะค่ะเนาะ จักมาแต่สิใดภาษานี่ก็ได้ บอกว่าอยาก บอกว่าอยาก ก็ได้ซื้อให้กินได้พี่น้อง ลูกเจ้าก็ลูกคือลูกข้อยอยู่บ่จ้า อันนี้อยู่ตลาดราตรีมุกดาหารยามมื้อแลงเด้อจ้าพี่น้อง ก็เลือกตามใจชอบตามใจมักนั่นแหละให้เพิ่น เอามาเพิ่นก็ถืกเอิกถืกใจ กินแล้วก็ยิ้มอยู่เปื่อยเปื่อยเด้พี่น้องจ๋า ก็พอกินเนาะค่ะเนาะ คันเฮาไปเฮ็ดเองกะนะคะ หลายสิ่งหลายอย่าง ซื้อหลายอย่างนะคะ คันเฮาไปเฮ็ดจั่งซี้ก็ได้หลายแบบอีกนะคะเนาะ มารวมกัน ถ้าซื้อเฮ็ดเองก็หลายสิ่งหลายอย่าง เบิดเงินหลายบาทคือกันนะพี่น้องเนาะจ้ะ อ่ะ กินเทื่อเดียวนะคะ กินให้คุ้มค่าไป เพิ่นว่าจั่งซั้น อยากกินเฮ็ดจั่งใดล่ะ คำว่าอยากมันห้ามบ่ได้ ลูกไผก็คือกันนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ต้องตามใจว่าจั่งซั้น ถ้าบ่ตามใจเพิ่นก็ โอ้ย หน้างอใส่คักเด้พี่น้องเอ๋ย ข้อยก็ได้เลาะหาย่างจนเมื่อยพี่น้องเอ๋ย แนวข้อยก็บ่เคยกินเนาะ ว่าชาบู ชาบู จักแม่นหยังชาบูก็ได้ เอาน้ำแบบใด เพิ่นว่าน้ำแบบหม่าล่า เพิ่นว่าจั่งซั้นนะเนาะ โอ้ย จั่งแม่นคักนะคะพี่น้องจ๋า นี่แหละค่ะพี่น้อง ร้านชาบูเด้อจ้าเด้อพี่น้อง ไม้ละ 10 บาทอยู่ตลาดราตรีจ้า น้ำจิ้มก็แบบเผ็ดก็มี แบบหวานก็มี ลูกบอกว่าเอาแบบเผ็ด ข้อยก็จัดแบบเผ็ดให้เด้อพี่น้อง นี่แหละจ้า นี่แหละจ้า คำว่าอาหารนะคะ ตามใจปาก ตามใจมัก มักแบบใดก็เฮ็ดกินแหละเนาะพี่น้องเนาะ ลวกให้พร้อมเลยจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ ทันสมัยจริงๆ นะจ๊ะ นี่ล่ะค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง คำว่าเด็กน้อยแอ่วอยากกิน เฮาก็ต้องห้ามใจเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย